สวัสดีนะคะ อยู่กับย่าอาชีนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาไหว้
อ๋ออ๋อ มาแล้วมาแล้วโน่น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 
แม่โสระพีนะคะ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็
ตอนนี้คุณย่าชีก็มาไหว้เจ้าแม่โสระพีนะครับ
มาตรวจความเรียบร้อยเนาะ
นี่นะคะ
นะ คุณย่าชีก็คง
สวัสดีครับรับชมเลย
คิดถึงนะครับ ก็เลย เอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้เนาะ
นี่นะคะ
อืม อันนี้เรามาที่สภ.กกตูมนะครับ
นี่ป่าไม้ ป่าไม้เขาเรียกอะไรนะตรงนี้ครับ
อันนี้
ป่าไม้ครับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่โมโหสอง
นี่มอสอง
อันนี้
ดงหลวง
คือ
วงเล็บดงหลวง
อ๋อ
ป่าไม้นะคะป่าไม้ดงหลวงนะคะ
ป่าไม้ ดงหลวง
โอ้
ป่าไม้ดงหลวงค่ะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันกับสภ.
ขอสาธุ
กกตูมเนาะ
ใช่มันติดกันกับสภ.กกตูม
อยู่ใกล้กัน
งวดนี้แม่โสระพี
เป็นรถเนี่ยเป็นรถของกลาง
อันนี้คือ
ใช่ครับ
โอ้เยอะ
แล้วก็สาธุด้วยกันนะคะพี่
กรมป่าไม้ของ ดงหลวง
ผมเพิ่งเข้ามาครั้งแรก
ก็ใช่ครับสภ.กกตูม
แล้วต้นพักก็พักในนี้เหรอ
ครับเข้าวิน
ถ้าถ้าไม่ได้นอนบ้าน
ครับ
ก็นอนนี้
อ๋อลูกสาวมาด้วย <laughs> น้องนิวนะคะ
เจ้า
มาไปจับพอแล้วไปเลยลูก จับมา
จุดตรงนี้ว่าเป็นไรกัน ก็มาขอพรจากกับ
ใครใคร ก็ถ่ายแค่สองมือก็ถ่ายไม่ได้
แม่โสระพีนะคะก็
เออถ่ายมาถ่ายสองมือเลย
พอได้ปิด
ถ่ายด้วย
อะไรโจ้
ได้ถ่ายให้ด้วย
ขอพรนะคะให้
หืม
ฟังหน่อย
ทุกอย่างนะคะที่ช่วงนี้ที่ยัง
ถ่ายแค่นี้ของผมนี่
ของใคร
วุ่นวายอยู่นะคะขอให้แคล้วคลาด
ของผมตัวเนี้ย
แป้งแป้งอยู่ไหนครับ
นิว
นิ้ว
หนูขอแป้งหนูหน่อยลูก
ขอแป้งหน่อย
หนูพกแป้งมาไหม
มีได้
<laughs> มีไร เออเราก็ไม่ได้พกแป้งมาด้วยนะย่า
โอ้ไม่ได้พกแป้งมาก็ขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเลยสิ
ใช่
ไปซื้อที่ไหนได้ ราคาอยู่ไหนเนี่ย
ร้านค้าข้างในบ้านจ้ะ
บ้านนู้นนะนะ
จ้ะ
โอเคไปซื้อก็ได้
เหรอ
เนาะ
เคอยู่นะ
อ่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ
แต่ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็มันมีอันนี้อยู่
อ๋อมีอยู
จะดูขอนไม้
่ ไม่ต้องไปงั้นกดต่อ ไม่ไปแล้วงั้น
นี้ก็มาขอพรให้ ลุงนะคะพ้นกับปัญหาที่วุ่นวายนะคะที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ
เอฟ ซี คงรู้แล้วเนาะว่ามาทำอะไรเนาะ นะครับเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับดูกันก่อนนะครับ มีมีทูบแล้วนะครับ มีทูบแล้ว เดี๋ยวดูทูบเอา เสียบตรงไหนเสียบข้างบนไม่ได้หรอ
ตัวไม่ ตัวไม่ เดี๋ยว มันไม่ไหม้
ไม่ไม่หรอกครับเสียบดูครับเพราะมีลวดอยู่หน่อยเดียวเอง
ไม่ยาก
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละครับนี่สุดยอดเลยครับ เออ ครับผมเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันอีกทีนึง ตรงนี้ดูเลขตรงนี้ก่อนนะครับ เผื่อใครสนใจเลขตรงนี้ ปีที่สิบสาม ครับสองห้าหกสี่ ปริมาตร ศูนย์จุดห้าแปด ย่านึกยังไงครับมาวันนี้
อ๋อ ก็ย่าก็ดู ดูเมื่อวานนี้เขาเขาไปไหว้ที่ ลานแม่โสระพี
อ๋อ
ย่าก็เลยไม่ไม่สบายใจ ย่าก็เลยเอาขันห้าแล้วก็พวงมาลัย แล้วก็มาจุดธูปบอก บอกแม่โสระพีโสรดาเชิญ เชิญกลับไปที่ อยู่กกอก
ที่โน่น ครับ กลับ
ค่ะนึกร่างไม่ได้ไปแต่ให้
ให้ให้ดวงจิตไปที่โน่น
ใจ ให้ใจให้ดวงให้ดวงจิตไปอยู่ที่โน่น
ครับ
ที่ลานแม่โสระพีมันไม่ได้ตากฝนตากแดดเหมือนที่อยู่ที่นี่ มันมีร่มมีบ้านมีอะไรให้แล้วก็มีอ่าเราก็กราบไหว้เราก็ทำความสะอาดให้
อืม โอ้โหขนลุกสู้เลยพูดถึงที่ได้ยินบอกว่า อยากกลับที่เดิมอยากกลับที่เดิมนั่นใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเลยนึกถึงตรงนี้เลยใช่ไหม
ย่าคิดว่าตรงนี้เลยจะกลับ เพราะว่ามาอยู่มาอยู่นี่ก็นานแล้วเนาะจะพอปีจะไม่ถึงปีเนาะยังไม่ถึงปียังไม่ถึงปีนะคะ
อ๋อ ครับ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับ
ก็ ตั้งแต่
มกรา
ท่านมาก็มาตากฝนตากแดด
ไปเลย
ก็ย่าก็คิดว่า องค์นี้แหละ
ครับ
อยากกลับไปอยู่ที่ลานแม่โสระพีไปอยู่ที่นู่นย่าก็เลย
อ๋ออยากกลับไปอยู่ที่โน่น อ๋อ
มาเชิญ
ครับ
เชิญกลับไป
ครับ อ๋อนี่คือความหมายนะครับที่ย่าบอกไว้นะครับว่า
คือความหมาย
อืม
เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
จ้ามีเหตุการณ์หนึ่ง
ทุกคนก็พอจะได้ดูกันแล้วล่ะเพราะว่า
จ้า
YouTube เราไม่ได้ถ่ายมั้งเมื่อวานแต่ว่านักข่าวเอาไปออกใช่ไหม
ค่ะก็เลยแม่ก็เลย
บางช่องได้ภาพแต่แต่
คิดว่า แม่โสระพีโสระดาที่ตรงนี้อยากกลับไปบ้านเรา
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยย่าก็เลยมาเชิญท่านกลับ ไปอยู่ที่บ้าน
อืม ครับ อันนี้ก็
ค่ะก็เลย
อ๋อนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เราก็ จ้าเป็นความเชื่อ
ใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะ
ความเชื่อ
ของ
ครับแต่
ส่วนบุคคล
เมื่อก่อนย่าก็เคยกราบเคยไหว้ตอนที่เขามาย่าก็เคยแบบมันมันมันออกมาเองร้องไห้ออกมาเองย่าไม่ได้อะไร
มัน มันผูกพัน
มันผูกพันกับ
ครับ
กับไม้ตรงนี้ไม้ท่อนนี้นะคะก็ย่าก็เลย
อืม ไหนๆก็มาถึงตรงแม่โสระพีตรงนี้แล้วเนาะขอถามถึงเลยว่าพรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านไป
ค่ะ
ประชุมเสร็จ ถ้า ขอทางจังหวัดอนุญาตให้รำแก้บนได้ จะเริ่มมีการรำเลยไหมครับพรุ่งนี้
มีค่ะมีการรำเลย
มีแล้วมีรออยู่แล้วใช่ไหม
รออยู่ค่ะ
อ่านะครับฝากถึงจังหวัดด้วยนะครับอนุมัติเร็วๆ
รอ ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเอฟ
ค่ะก็ให้
ซี ก็ก็ก็อยากแก้บน
จ้า
เนาะ อืม
จ้าก็ย่าก็อยาก อ่าให้รำได้เร็วๆเพราะว่าอยากให้ชาวบ้านเรามีรายได้
ครับ
มี เพราะว่าตอนนี้โควิดอะไรก็ลดน้อยถอยลงมาก
คือมุกดาหารมันไม่ค่อยมี
แต่ไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าตั้งแต่เริ่มประกาศว่าไม่ให้
มันแทบจะ ไม่มีเลยใช่ไหม
งดกิจกรรมกิจกรรมทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็ย่าก็เลยซบเซามาเลยก็ได้ทั้งเด็ก
เอาลืมกด
ทั้งเด็กทั้งแม่และทั้งแก๊งจำปาทั้งแก๊งจำปีและซบเซาหมดเลย
อ๋อ
ไม่มีรายได้อะไรเลยไม่มีจะอะไรเลยก็เราก็ อาศัย บัตร สวัสดิการเนาะแห่งรัฐเดือนละสามร้อย แต่เดือนนี้ก็ดีอยู่ลุงตู่ให้
อ๋อให้มาอีกสองพัน
ให้อะไรให้สองพัน
<laughs>
ก็ยืดไปอีกลูกก็จะโรงเรียนอะไรนี่แหละว่า เราก็ใช้จ่ายก็เยอะเนาะ คนที่เขาลูกเขาโรงเรียนแต่ย่าโชคดีอย่างหนึ่งว่าลูก ลูกไม่ได้โรงเรียนแต่ต้องใช้ภายในบ้านทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรทุกอย่าง
ครับ อืม ค่าใช้จ่ายเราก็เยอะอยู่เนาะ
ค่าใช้จ่ายก็เยอะค่ะก็ อยากให้รำได้เร็วๆค่ะพรุ่งนี้คงจะมีข่าวดีเนาะ
เนาะหวังหวังว่าอย่าง
คลิปนี้
หวัง
นั้นอยากจะให้
คงต้องจบเพียง
ไว้นะคะ
ข่าวดี
เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์
หวังว่าจะได้ข่าวดีให้ปู่ให้ปู่ให้ย่า
กดแชร์ กดติดตามให้กับ กกอกสเตชัน
ครับ
ดลบันดาล
ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ให้ได้รำ
ครับ
ค่ะ